ประวัตินายจเรเมืองบาล
ท้องฟ้าเงียบเหงา
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพันนา
ตัวเรา เศร้าส้อย
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสอง
มองเห็นเด็ก ตัวน้อย เข้าแถวเป็นแนวสลอน
นายจเรเมืองบาล เกิดเมื่อวันที่
เงียบงัน
สิบสี่เดือนธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่
ไม่คุยกันเหมือนดัง วันก่อน
ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหก หมู่ที่สองบ้านโมนตำบลพันนา
หัวอกครูสะท้อน
อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
ต้องจรลาแล้วแก้วตา
เป็นบุตรคนที่สาม ในจำนวนพี่น้องแปดคนของคุณพ่อศรีธาตุ
ต้องจำจากไป
คุณแม่อำคาเมืองบาล
ไกลไม่เห็นหน้า ลูกศิษย์เอ๋ยครูลา
และนายจเรเมืองบาล
น้ำตาแทบรินร้องไห้
มีบุตรธิดาสามคนดังนี้ หนึ่ง นางสาวเจนจิราเมืองบาล
สอนมาเนิ่นนาน
วิศวกรรมประจำอุตสาหกรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เราผูกพันเราร่วมรักใคร ต้องลาแล้วดวงใจ
สอง นางอัชราวดีเมืองบาล
แทบร้องไห้เมื่อถึงวันลา
ข้าราชการครูโรงเรียนบ้านโมน เกาะแก้ววิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสอง
เนิ่นนานปี ที่เราอยู่ร่วมกัน
สาม แพทย์หญิงสิริกัญญาเมืองบาล
ร่วมผูกพัน
แพทย์ชำนาญการสูตินรีเวชกรรม
อุดมการณ์เราร่วมฝัน
โรงพยาบาลพังโคน จังหวัดสกลนคร
ฝ่า ขอฝากเพื่อนครู ให้ท่านมีความเมตตา
การศึกษา ปีการศึกษาสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
สอนศิษย์ให้ได้วิชา
จบหลักสูตรชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด
ให้สมกับว่า
จากโรงเรียนบ้านโมนเกาะแก้ววิทยา
มีครู
ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยยี่สิบ จบหลักสูตรชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
ท้องฟ้าเงียบเหงา
จากโรงเรียนสว่างศึกษา
ตัวเราเศร้าส้อย
ปีการศึกษาสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
มองเห็นเด็ก ตัวน้อย
จบหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาปกส
ใจครูยิ่งพลอยอดสู
จากวิทยาลัยครูสกลนคร
้
ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
เมื่อถึง วัน
จบหลักสูตรพิเศษครูมัธยมศึกษา
ใจครูนั้นผูกพันเธออยู่
จากกระทรวงศึกษาธิการ ปีการศึกษาสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
ต้องขอลาไกลสุดกู
จบหลักสูตรปริญญาตรี
ขอบอกให้รู้ครูพบ
ศึกษาศาสตร์บัณฑิต การบริหารการศึกษา
เกษี
มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบ จบหลักสูตรปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง การรับราชการ นายจเรเมืองบาล บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่หนึ่ง เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ในตำแหน่งครูจัตวาระดับหนึ่ง เงินเดือน หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า บาท ที่โรงเรียนบ้านหนองหอยคัน หมวดการศึกษา อำเภอสว่างแดนดิน ส่วนการศึกษาจังหวัดสกลนคร สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร วันที่หนึ่งเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ
ท้องฟ้าเงียบเหงา
ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม
ตัวเรา เศร้าส้อย
โรงเรียนบ้านบ่อร้างพลานิวัฒน์
มองเห็นเด็ก ตัวน้อย
สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอสว่างแดนดิน
เข้าแถวเป็นแนวสลอน
วันที่หนึ่งเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตำแหน่งอาจารย์สองระดับห้า
เงียบงัน ไม่คุยกันเหมือนดัง
โรงเรียนบ้านโคกหนองกุง สำนักงานเขตการประถมศึกษา
วันก่อน
อำเภอสว่างแดนดิน
หัวอกครูสะท้อน
วันที่ ยี่สิบแปดเดือนพฤศจิกายน
ต้องจรลาแล้วแก้วตา
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตำแหน่งอาจารย์สองระดับหก โรงเรียนบ้านโมนเกาะแก้ววิทยา
ต้องจำจากไป
สำนักงานเขตการประถมศึกษาอำเภอสว่างแดนดิน
ไกลไม่เห็นหน้า
วันที่ สิบหก เดือนพฤษภาคม
ลูกศิษย์เอ๋ยครูลา
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ตำแหน่งอาจารย์ใหญ่
น้ำตาแทบรินร้องไห้
ระดับเจ็ด โรงเรียนบ้านคำภูทอง สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอบ้านม่วง
สองมาเนิ่นนาน
วันที่ สิบสี่
เราผูกพัน
เดือนตุลาคม
เราร่วมรักใคร
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ระดับเจ็ด
ต้องลาแล้วดวงใจ
โรงเรียนบ้านหนองไผ่
แทบร้องไห้เมื่อถึงวันลา
สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอสว่างแดนดิน วันที่ หนึ่ง เดือนตุลาคม
เนิ่นนานปี
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ที่เราอยู่ร่วมกัน
ตำแหน่งผู้อำนวยการระดับแปด โรงเรียนบ้านหนองไผ่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสกลนครเขตสอง
ร่วมผูกพัน อุดมการ
วันที่ หนึ่งเดือนธันวาคม
เราร่วมฝันฝ่า
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ขอฝากเพื่อนครู
ตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ
ให้ท่านมีความเมตตา
รับเงินเดือนคศสาม โรงเรียนบ้านโคกหลวง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสกลนครเขตสอง
สอนศิษย์ให้ได้ วิชา ให้สมกับว่าเป็นศิษย์มีคร
วันที่ สิบสี่ เดือนธันวาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ู
ตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ
ท้องฟ้าเงียบเหงา
รับเงินเดือนคศสาม
ตัวเราเศร้าส้อย
โรงเรียนบ้านพันนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสอง
มองเห็นเด็ก ตัวน้อย
วันที่หนึ่ง
ใจครูยิ่งพลอยอดสู
เดือนตุลาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
้
เกษียณอายุราชการ
เมื่อถึง
ในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพันนา
วัน ใจครูนั้นผูกพันเธออยู่
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสอง
ต้องขอลาไกลสุดกู
วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ
ขอบอกให้รู้ ครูพบ
รับเงินเดือนคศสี่
เกษ
ในอัตราหกหมื่นเก้าพันสี่สิบ
ี
บาท รวมอายุราชการ สี่สิบสาม ปี ใครคือครู ครูคือใคร ในวันนี้ ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาล ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์ ใช่อยู่นานสอนนานในโรงเรียน ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูกรู้ผิด คิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์รู้ยาก รู้ภาคเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้ รู้สร้างงาน ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์ ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน ปลุกสำนึกสั่งสมอุดมการณ์ มีดวงมารเพื่อมวลชนใช่ตนเอง ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ใหญ่ยิ่ง สร้างคนจริง สร้างคนกล้า สร้างคนเก่ง สร้างคนให้ได้เป็นตัวของตัวเอง ขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู
ปาเจราจาริยาโหนติ คุณุตรานุสาสกา ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชาจารึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้ เป็นศิษย์มีครูจึงยืนสู้อย่างผู้มีชัย คุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ภาพครูแสนดี ยังติดตรึงที่ดวงใจ เป็นคนผู้มีแต่ให้ มีใจสู้งานเต็มที่ รักศิษย์ทุกคนไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี จับชอบเขียนคุณความดี จับมือชี้คุณธรรม ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี พอใจสิ่งที่ตนมีเป็นพิมพ์ดีให้ลูกศิษย์จำทุกเส้นทางสู้ศิษย์ยึดครูนั้นเป็นผู้นำคำสอนทุกอย่างจดจำทุกการกระทำเรียนรู้ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้ บูชาบันทึกความดีสูงค่า นำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครูครูยังสังคมจึงอยู่ศิษย์เชิดชูครูในดวงใจ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชาบันทึกความดีสูงค่า นำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครูครูยังสังคมจึงอยู่ศิษย์เชิดชูครูในดวงใจ